Keeway Victoria 200 นี่คือสกูตเตอร์คลาสสิกรุ่นล่าสุดเป็นการร่วมมือกันระหว่าง 2 แบรนด์ นั่นก็คือแบรนด์ Victoria สัญชาติเยอรมนีที่มีประวัติยาวนานเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์มามากกว่า 120 ปี กับ Keeway แบรนด์ผู้ผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์ที่มีจำหน่ายไปแล้วกว่า 100 ประเทศทั่วโลกณปัจจุบันนี้ สวัสดีครับ ผมเก่งโมโตโมชั่นนะครับ แล้วผมเกริ่นไปแล้วนั่นก็คือ Keeway Victoria 200 คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถสไตล์สกูตเตอร์คลาสสิกซึ่งปัจจุบันนี้สไตล์นี้ได้รับความนิยมอย่างสูงเลยทีเดียว และนี่หนึ่งในนั้นก็คือ Keeway Victoria 200 ซึ่งคันนี้มีความพิเศษมาก ๆ เลยทีเดียวที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ ขั้นแรกนะครับก็มาดูที่ข้อมูลทางเทคนิคกันคร่าวๆก่อนนะครับ ผมจะเริ่มจากเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของ Keeway Victoria 200 ก็เป็นแบบ 1 สูบ 4 จังหวะ 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ให้กำลังสูงสุดถึง 8.5 กิโลวัตต์ที่ 7,500 รอบต่อนาที หรือแปลงเป็น horsepower หรือ HP เนี่ยจะอยู่ที่ 11.5 แรงม้า มีแรงบิดสูงถึง 12 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาที และชื่อรุ่นว่า Victoria 200 นั้น ปริมาตรกระบอกสูบจริงๆ ของเขาจะอยู่ที่ 171.7 ซีซีเท่านั้นนะครับผม มาดูกันต่อที่ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเนี่ยด้านหน้าก็เป็นแบบ telescopic ด้านหลังก็เป็นโช้คสปริงคู่สามารถปรับตั้ง preload ได้ ตัวดิสเบรกจะเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังเลย โดยด้านหน้าเนี่ยจะมีขนาดจานดิสอยู่ที่ 220 มิลลิเมตรตัวคาลิปเปอร์ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ 4 ลูกสูบ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีจานดิสอยู่ที่ 215 มิลลิเมตรและระบบเบรกเนี่ยครับดิสเบรกของเขาเนี่ยยังมีระบบกระจายแรงเบรก เมื่อเราใช้เบรกหลังเนี่ยแรงเบรกข้างหลังจะกระจายมาที่แรงเบรกหน้าด้วยทำให้เบรกได้มั่นใจล้อและยางในตัว Victoria 200 จะมีล้อและยางทั้งหน้าและหลังที่ขนาดเท่ากันเลยนะครับ นั่นก็คือ 120 70 12 นิ้ว อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกถึงก็คือความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงในรุ่นนี้ให้ความจุมามากถึง 10 ลิตรเลยทีเดียวครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลทางเทคนิคคร่าวๆของ Keeway Victoria 200 detail ในรถต่างๆ มีอะไรบ้างผมพาไปดูกันต่อเลยครับ ระบบไฟส่องสว่างรอบคันนะครับ จะเป็นแบบ LED แล้วนะครับผมซึ่งมี Daytime Running Light ด้วยนะครับ อันนี้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ที่ไฟหน้านะครับ ถัดลงมาจากไฟหน้าข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็จะมีกระจังหน้านะครับ ซึ่งตัว Victoria เขาออกแบบไว้เป็นแบบนี้นะครับ สวยงามมากเลยทีเดียว แล้วก็มีฝังไฟเลี้ยวไว้ ทางด้าน 2 ด้านนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวโลโก้นะครับ นูนขึ้นมาที่บังโคลนหน้าแบบนี้นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของ สกูตเตอร์คลาสสิกณขณะนี้ก็ได้นะครับที่มีดีไซน์แบบนี้คอนโซลนะครับผมเริ่มจากด้านบนเลยนะครับตัวเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นแบบผสมผสานนะครับก็คือแบบเข็มแล้วก็เป็นหน้าจอ LCD นะครับผสมผสานแล้วก็บอกข้อมูลครบถ้วนเป็นมาตรฐานนะครับผมมีของเกี่ยวแขวนของนะครับอันนี้ออกแบบได้ดีนะครับก็คือเด้งกลับไปแล้วก็แขวนของใช้งานได้จริงทางด้านซ้ายจะเป็นคอนโซลเก็บของเก็บมือถือแล้วก็จะให้ที่ชาร์จ USB A มา 1 จุดนี่ครับที่ชาร์จโทรศัพท์เป็น USB Type C ในนี้ก็วางเพื่อชาร์จโทรศัพท์ได้สบายๆครับผมนี่เป็นกุญแจที่ให้มาก็ยังเป็นกุญแจแบบใช้ลูกกุญแจไขอยู่นะครับแล้วก็จะมีเบ้ากุญแจแบบกันขโมยนะครับที่วางเท้าก็จะเป็นแบบพื้นที่รวมแบบรวมไปเลยไม่มีคานกลางส่วนที่เห็นตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะอยู่นี่นะครับแล้วก็ตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด10 ลิตรก็จะอยู่ด้านล่างนะครับก็รถคันนี้ก็เลยมีศูนย์ถ่วงที่ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ควบคุม control ได้ดีเลยทีเดียว มาดูกันที่เบาะนั่งนะครับอันนี้ผมชอบมากเป็นพิเศษก็คือเบาะหนังนะครับแล้วก็จะมีลายของเขานะครับตัวนี้ให้ความนุ่มนวลสบายก้นมากๆเลยทีเดียวอันนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะครับเรื่องเบาะเขาเนี่ยครับส่วนใต้เบาะนะครับผมก็เปิดที่สวิตช์กุญแจเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเบาะก็จะเปิดแบบนี้นะครับ เปิดเฉพาะเบาะนั่งคนขี่เท่านั้นนะครับส่วนเบาะคนซ้อนนี่จะติดตายแบบนี้นะครับพื้นที่ใต้เบาะก็สามารถเก็บหมวกแบบครึ่งใบได้สบายๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใส่สัมภาระทั่วไปเนี่ยไม่ใช่หมวกกันน็อกก็ใหญ่เลยทีเดียวครับวาง iPad วางโน้ตบุ๊กได้เลยอันนี้ ถือว่าดีเลยทีเดียวครับผม จับหลังก็ดีครับออกแบบมาเป็นเหล็กนะครับอันนี้จับได้ถนัดมือนะครับแล้วก็มีตะแกรงด้านท้ายซึ่งวางของได้จริงนะครับอันนี้เป็นเหล็กทั้งอันนะครับวางของที่มีน้ำหนักได้เลยครับมัดของไปเที่ยวไกลๆได้สบายครับแล้วก็ที่โดดเด่นของเขาก็คือด้านหลังเนี่ยนะครับตัวไฟท้ายก็จะเป็นแนวยาวอย่างนี้นะครับแล้วก็มีตรงนี้จุดนึงนะครับแล้วก็ไฟเบรกก็จะมีเฉพาะตรงนี้นะครับผมสวยงามเลยทีเดียวครับผม detail ด้านข้างของตัวรถนะครับอันนี้ก็จะมีช่องระบายลมนะครับระบายอากาศเพื่อจะดึงอากาศเข้าไปในนี้นะครับแล้วก็ระบายความร้อนไปสู่เครื่องยนต์เพื่อถ่ายเทออกไปด้านหลังนะครับแล้วก็ใกล้กันนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้ 60 นะครับเป็น Keeway Victoria Back to the City ครับอันนี้ก็คือสโลแกนของรุ่นนี้นะครับว่าย้อนไปสู่ยุค 60 นะครับหรือ 1960 นะครับในดีไซน์หรือสไตล์รถแบบนี้นะครับลงมาครับอันนี้จะเป็นตัวพักเท้าคนซ้อนนะครับซึ่งเก็บงานได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับสวยงามเป็นชิ้นเดียวกับตัวรถเลยการใช้งานก็ง่ายครับแค่แตะครับ ก็เด้งออกมาแล้วแล้วก็เก็บก็แกะเข้าไปเบาๆแค่นี้เองครับก็คือสวยงามด้วยใช้งานได้ดีด้วยนะครับผม detail ต่างๆก็ค่อนข้างให้มาดีครับเนี่ยครับมีช่องระบายลมมีฟินต่างๆนะครับออกมาสวยงามมากเลยทีเดียวและนั่นก็เป็น detail ในตัวรถคร่าวๆกันครับ feeling การขับขี่เป็นไงไปต่อกันเลยครับ สำหรับ feeling การขับขี่ Victoria 200 คันนี้นะครับผมค่อนข้างจะประทับใจมากเลยจริงๆ จากที่ผมไปรับรถเนี่ยและเห็นคันจริงก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะขี่ได้แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ ซึ่งคันนี้ต้องบอกว่ามีความแตกต่างพอสมควรเลยทีเดียว ในเรื่อง performance ของเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่าง การขับขี่เนี่ยตัวเครื่องยนต์เนี่ยให้การตอบสนองแบบนุ่มนวลแต่มีพลังจริงๆ สามารถเร่งแซงได้ง่ายเลยทีเดียว ไม่กระชากไม่กระตุกเวลาออกตัวแต่มีกำลังจริงๆ เรือนไมล์ที่บอกที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยครับบิดแป๊บเดียวครับจมไมล์เลยนะครับความเร็ววิ่งไปที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบง่ายมากเลยทีเดียว รถเนี่ยให้การตอบสนองที่ smooth มากๆเลยทีเดียวครับนุ่มนวลแล้วก็ที่ผมบอกไปแล้วนะครับเรื่องเบาะนั่งเบาะนั่งเนี่ยนั่งได้สบายมาก แล้วก็ตัวหนังที่ออกแบบมาเนี่ยนั่งได้นิ่มก้นมากๆเลยทีเดียว ช่วงล่างเนี่ยถึงแม้จะเป็นล้อ 12 นิ้ว เวลาโดนถนนไม่ดีหรือขรุขระเนี่ยความสะเทือนจะมีเยอะแต่สำหรับ Victoria 200 เนี่ยครับให้ความนุ่มนวลได้ดีอยู่ แล้วก็control รถได้ดีด้วยครับแล้วก็มีความคล่องตัวที่สูงมาก ใช้งานในเมืองทั่วไปเนี่ยสบายมากเลยทีเดียวรวมถึงการเดินทางไกลออกทริปต่างๆ ก็ทำได้ดีเพราะถังน้ำมันมีความจุถึง 10 ลิตร แล้วก็rack ท้ายเนี่ยมัดของได้จริงมัดของหนักๆได้เลยนะครับผม สำหรับคนที่สนใจรถสกูตเตอร์ดีไซน์แบบนี้ สไตล์แบบนี้นั่นก็คือเป็นคลาสสิกสกูตเตอร์คุณต้องลองมาดู Keeway Victoria 200 เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ที่ผมว่าดีจริง ๆ นะผม Keeway Victoria 200 นะครับ มีจำหน่าย 4 สีด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสีเทา Cloud Grey สีแดง Vermilion สีฟ้า Cyan Blue แล้วก็สีเขียว Emerald Green รถในแบบของเราในคอนเทนต์นี้นะครับสำหรับราคาเนี่ย 200 คันแรกเนี่ยจะอยู่ที่ 83,900 บาท และราคาปกติจะอยู่ที่ 86,900 บาท เปิดให้จองรถกันแล้วนะครับที่ www.keeway-thailand.com ก็รีบเข้าไปจองกันนะครับ ถ้าเกิดได้สิทธิ์ 200 คันแรกก็จะประหยัดไปได้ถึง 3,000 บาท ผมว่าต้องรีบเลยทีเดียวแล้วครับเพราะรถขี่ให้feeling ที่ดีจริง ๆ นี่ก็เป็นรีวิวทั้งหมดของ Keeway Victoria 200 ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วยครับที่ YouTube Channel แห่งนี้นะครับ แล้วก็ไปอ่านอีกครั้งในรายละเอียดที่ www.motomotionthailand.com นะครับ แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของเราครับ Motomotion นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ TikTok ครับ ก็คือของผมเองนะครับกฤตวัฒน์_เก่งนะครับ ในนั้นก็จะมีคลิปแนวตั้งเป็นเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สั้นๆ ให้ได้ดูกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ